สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 67 เนาะ
ครับผม
ค่ะคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ
ครับ
พอดีปู่เพิ่นโทรมาแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมสถิติของปู่สมชายเนาะ
โอ้ ครับผม
ที่น้ำเชี่ยลงคลิปมาค่ะ นี่ค่ะ แต่ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งตัวเด่นเด้อค่ะ ตัวประกบคู่ปู่กับเขาเนาะกับพี่ประกาย
ครับผม
ค่ะ ตัวเด่นปู่กับเขาค่ะ นี่กับเขาอันนี้กับเขา
เพิ่งมารุดงวดเดียว
นี่ง
แม่นงวดวันที่หนึ่ง
วดนี้หลุด ค่ะ งวดนี้เข่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนมากสิไปบนเนาะ
แม่น
ส่วนมากจะไปบนค่ะ5 กับ 2ค่ะ
ครับ
โอ้ยปูขึ้นไปอีกนะ <laughs> ค่ะจัก2แต้มค่ะ
59
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นโทรหาน้ำเชี่ยแมนอยู่ค่ะ ว่าจะโทรขึ้นก็ลืมเนาะ
ครับ
ค่ะ ปู่เพิ่นแตก3ตัวค่ะ แตก3ตัว อันนี้น้ำเชี่ยเริ่มเก็บสถิติเฉพาะปีนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยหลุดค่ะ งวดนี้ปู่หลุดค่ะ
ครับ
ตามต่อตามกันไหมเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่สมชายน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังปู่กันเลยว่า งวดนี้สิเป็นตัวใดค่ะ เสียดาย3ตัวน้ำปู่ค่ะ เอาไหมค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรลูกเจริญพร
โอ้ค่ะปู่มาคำค่ะ
โอ้นั่นนะที่หลวงปู่ว่ากล้าโทรไปดูไก่นั่นแหละมันพก
<laughs> ว่าเป็นหยังค่ะปู่ค่ะ
จ้า
อันปู่คือว่าว่างหันนี่3ตัวปู่ได้ค่ะ
จ้า จ้าจ้าได้ซื้อได้โซดลูกก็ได้โตตรง
อืมค่ะ
ได้เข้า953นะลูกหลวงพ่อก็หลวงปู่มีหากับสองเนาะ
ค่ะมีหากับ2ค่ะ
ก็มาขากันเลยว่าหาแต่อย่างนอกบดีก็ซื้อหลายหางละหางมันไปซื้อหางนี่นะว่าจ้ะ
ค่ะโอ้ค่ะ แต่ว่าปู่ก็โทรมาบอกน้ำเชี่ยยากค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
โอ้ยคันได้รับสายก็ดีได้เห็นเรื่องของหลวงปู่ที่บอกว่า953นั่นแหละ
เอา โอ้ยค่ะเสียดายมากค่ะปู่
จ้าแต่ผมยังหลับผมยังวันพาผมมีมือเดียวอ่ะจ้า
ค่ะ <laughs> วันพระไม่มีหนเดียวเนาะค่ะปู่
จ้าจ้าลูกจ้าจ้า
ค่ะ เอาค่ะปู่เป็นจังไดอยู่ขุนฮ้อนบ่ค่ะ
หนาวด้วยลูกมื้อนี้หนาวอากาศมื้อ
อื ม
หนาวสองมื้อแล้วเมื่อวานก็มื้อนี้หนาวลูกมื้อนี้
ค่ะ หนาวสองมื้อแล้วค่ะ
เออจ้ะจากกรุงเทพบ่แน่นอนลูกเอ้ยบอกให้จ้ะจ้ะ
<laughs>
เออจ้ะ
เอาปู่บัดนี้งวดนี้เป็นหวยสัญจรดิค่ะปู่
เออนั่นนะสัญจรไปใต้มันเนาะมันน่ะ
ค่ะ
ของหลวงปู่มี6กับ3ลูก
6กับ3ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ค่ะ
6กับ3หลวงปู่มา มันจะออกเบิ้ลไปลูก
ย่านออกเบิ้ล
เออเพราะมันไปใต้ทุกคนเห็นว่าเก้าตั้ง4ตัว5ตัวน่ะ
ค่ะ
เออจ้ะ
ประกบคู่ค่ะปู่
เออนั่นลองจับมันได้ลูกเด้อบอกไง
ค่ะค่ะ
ไอ้ขันหกหลวงปู่มาหกนี่เอา6ขากับ66เลยลูก
65และ66ค่ะ
เออแล้วก็33ก็38ลูก
33และ38ค่ะ
เออตอนนี้ไปกลับน้ำก็ได้ลูกเด้อบอกไงจ้าจ้า
ไปกลับค่ะบนล่าง
จ้าจ้าจ้าเนี่ยให้น้อยๆตัวกูที่นี่หลวงปู่ตัวนี้น้อยกูตัวนี้แหละจ้าจ้า
ไปกลับ บนล่างบัดนี้น้ำเชี่ยจะบ่ผาดเลยปู่บัดนี้ ค่ะ
เออเดี๋ยวถ้า หลวงปู่เก่งแล้วนั่งคิดนั่งอย่างแล้วเดี๋ยวกันได้ที่ต้นนั่นมากๆเลยที่โทรไปหาอีกนะลูกเด้อ
ค่ะถ้ารับสายเลยค่ะปู่บัดนี้
เออจ้าจ้า
ค่ะ
มันจะออกเบิ้ลลูกมันก็เบิ้ลบ่เบิ้ลเลยมันจะออกพวก33 66เลยลูกบอก
อืมค่ะ
เออ แล้วหวยหลวงปู่มันน้อยโตเนาะมัน6 6กับ3 1เนาะเอาลองนั่นแหละ
ค่ะ มักตัวไหนแห้งค่ะปู่
จ้า มา66ไปลูก
อู้มัก66ค่ะ
จ้าจ้า ขันมากก็33เลยลูกมันบอกเบิ้ลดนเลยจ้าจ้าจ้า
66 66 33
จ้านี่ไง6 6 กับ33ลูกมาคิดมากก็เลยนะ
ปู่อัน 66กับ33นี่
จ้า
เคยออกบ่ค่ะปู่
โอ้ยบ่ได้ออกดนเลยลูก
<laughs>
ลูกกูมันนางเบิ่งสถิติมันนี่มันบ่เคยออกดนแต่ดนเดียวกันนะ
อืมมันบ่ออกน้ำเชี่ยกะ บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะปู่
เออบ่ค่อยออกเลยนะลูกอะงานหลวงปู่ว่ามันพบหวยสัญจรลงไปที่ไหนนี่มันออกเบิ้ลรู้ไหมลูกมัน
อื
สมัยก่อนพุ่นออกสมัยก่อนพุ่นตั้งแต่ลอตเตอรี่ใบใหญ่ๆพุ่นน่ะลูกเลย
มค่ะ ค่ะ
เออจ้ะ
66 33ปู่มักเด้อค่ะ
เออ
เดี๋ยวไก่มือ
หนาวบ่
น้ำเชี่ย
หนาวลูกหลานบ้านหนาวลูกหลาน
อันเดี๋ยวนี้ร้อนดิค่ะปู่
โอ้กรุงเทพนี่หนาวลูกมื้อนี่นะมื้อวานก็มื้อนี่หนาวลูก
ค่ะอากาศร้อนอัน
เออเป็นต่างๆว่ะ
<laughs> แต่ว่าอันเป็นสีครึมๆลมคือจั่งสิฝนตกอยู่เดะค่ะปู่
จ้าจากที่กันละมือตุ้มคุ้มเลยนะอากาศหนาวอ่ะ
อากาศมันอ้าวค่ะ
จ้าจ้าลูกจ้า
ค่ะเอาบัดนี้น้ำเชี่ยกะ จั่งใดก็สิท่าปู่ให้ปู่โทรมาบัดนี้สินั่งท่าเอาเลยค่ะปู่
จ้าจ้าลูกจ้าจ้าเดี๋ยวหลวงปู่เดี๋ยวกิ่งต้นตัวนี้เดี๋ยวคิดมากเลยโทรหาเลยลูกเด้อ
โอ้กราบนมัสการค่ะปู่
จ้าลูกจ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขปู่เดินดีอยู่ค่ะเพิ่นเข้าดีอยู่ปู่ค่ะ เพิ่นให้ งวดนี้วิ่งบนราง เลขปู่เป็นบนรางนะคะแต่ว่าเลขวิ่งส่วนมากปู่นี่สิไปบนค่ะ ปู่ให้6กับ3ค่ะ ให้6กับ3ประกบคู่65 66 33 38ค่ะ ถือว่าปู่นี่สุดยอดคือกันนะคะเป็นนักคำนวณหวย ที่สุดยอดค่ะบ่หลายคู่พร้อมค่ะบ่หลายคู่เลขปู่ค่ะ โอ้น่าเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ก็โทรมาแต่ว่าน้ำเชี่ยก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่เนาะค่ะปู่มัก6633ค่ะหวยงวดนี้จะออกสัญจรเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชี่ยก็เห็นพี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์อยู่ค่ะ ในไลน์เพิ่นก็ส่งไลน์มาบอกอยู่ค่ะค่ะท่านผู้ชมเลขไม่หลายคู่ของปู่สมชายค่ะ6633มันเลขออกยากแต่ว่าว่าหัน43พี่น้องก็บ่ค่อยมักนำดอกค่ะก็ยังออกเนาะค่ะ43ก็ยังมาค่ะ อันใดก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ